สวัสดีค่ะ มาดามขาโค้ชชะเอมมาแล้วนะคะ มาดามเคยสงสัยไหมคะว่า คนไหนที่คือคู่ของคุณ คนไหนที่คือเนื้อคู่ของคุณ คนไหนที่คือคู่ทางจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งคู่ทางจิตวิญญาณนี้เนาะ หลายคนก็มีความเชื่อว่า คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันหรอก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่คนละซีกโลก อยู่คนละภาค อยู่คนละประเทศ ก็จะเดินทางและนำพาให้มาเจอกัน โชคชะตาจะนำพาให้มาเจอกันจนได้ค่ะ ถ้าคนนั้นคือคู่ของคุณ อ่า พูดในเรื่องของความรัก สิ่งที่ขาดไม่ได้โค้ชชะเอมต้องใส่หินหยกมงคลค่ะ ที่ดึงดูดความรักนะคะ โอเค เรามาต่อกันเลยค่ะ คือ ทีนี้นะคะ โค้ชชะเอมจะให้สามสัญญาณ ให้คุณสังเกตว่าคนไหนอะที่มีโชคชะตา ที่มาในแนวทางที่เป็นคู่ชีวิตของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณ เป็นคู่สร้างคู่สม เป็นคู่ที่บุญกุศลหนุนนำซึ่งกันและกัน จะมีสามสัญญาณนี้ค่ะมาดาม ข้อที่หนึ่งคือให้สังเกตนะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณเนี่ย เวลาที่เขาจะเลือกคบคุณนะคะ เขาจะไม่ได้เลือกคบคุณเพราะว่าคุณหน้าตาสวย คุณหน้าตาดี คุณรวย คุณหุ่นดี เขาจะไม่ได้มองคุณที่ตรงนั้น แต่คนที่เป็นเนื้อคู่คุณ คนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณน่ะ เขาจะเข้าหาคุณแล้วถูกดึงดูดด้วยนิสัยของคุณ ความเข้ากันได้ อ่า นะคะ ความเข้ากันได้ แล้วก็อะไรอะไรที่มันลงตัวแล้วมันคลิกอะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา มันเกี่ยวกับความดี นิสัยและความเข้ากันได้ เอาถ้างั้นเราจะไปศัลยกรรมเพื่อสวยทำไมคะโค้ชขา ซึ่งอันดับแรกนะคะ คนทุกคนมองอยู่แล้วแหละ คนที่สวย แต่คุณลองมองดูสิว่า เฮ้ย ทำไมหลายคนน่ะ ต่อให้นะ เขาหน้าตาไม่ได้สวยเลย หน้าตาไม่ได้ดีเลย แต่เขาก็ยังมีสามี แต่เขาก็ยังมีคนที่รัก ผู้หญิงนะคะ ที่เป็นเหมือนมนุษย์ต้นไม้ที่แบบ ร่างกายเหมือนมีแบบต้นไม้คุณเคยเห็นไหม เขาก็ยังมีคนที่รักเขา แล้วก็มีสามีมีคู่ของเขา ผู้หญิงที่แบบ ไม่มีขา โดนตัดขาแขนก็ไม่มี เขาก็ยังมีคู่ของเขา มีคนของเขา มันหมายความว่าการที่ คนคนหนึ่งจะรักกันเนี่ยค่ะ มันรักกันที่จิตใจ รักกันที่ความเข้ากันได้ รักกันด้วย อะไรบางอย่างที่มันพิเศษมากกว่าตามมนุษย์ที่มองเห็นน่ะ เขาเรียกว่าความผูกพัน เขาเรียกว่าสายใย เขาเรียกว่า มันคือคู่ทางจิตวิญญาณนะคะ อันนี้คือสัญญาณนะคะ ที่ที่คุณสังเกตเลยว่าเวลาคนคนนี้เข้ามา เขาจะไม่แคร์หรอกว่าคุณจะอ้วนไป คุณจะผอมไป คุณจะขี้เหร่ คุณจะขาว คุณจะอะไรก็แล้วแต่ เขาจะชอบที่คุณเป็นคุณน่ะ ชอบที่เธอเป็นเธอ เออ ในภาษาเพลงนี้นะคะ ก็จะแบบว่าชอบที่เธอเป็นเธอ ชอบที่คุณเป็นคุณ แบบนี้ค่ะ นี่คือสัญญาณของคู่แท้นะคะ ที่ คุณจะได้เจอแล้วเช็คเอาไว้เลยว่า เอ้ย อันเนี้ย คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย ตรงปะเนี่ย เออ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ควรจะลงทุนเวลาด้วยไหมเนี่ย เช็คดูก่อนค่ะ ไม่ใช่เข้ามาแบบ ฉันชอบเธอ เพราะว่าเธอสวย เฮ้ย เซ็กซี่ อะไรแบบนี้เนี่ยคือสัญญาณก็แบบไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ มาดาม ในการทักทายแบบนี้ก็ไม่ค่อย work แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องดูดีๆค่ะ ข้อที่สองค่ะ มาดาม เขา จะเป็นคนที่ใช้หัวใจค่ะ หัวใจ มากกว่าเหตุผล ผู้ชายบางคนเลือกคบผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงสวย ผู้ชายบางคนเลือกคบผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงรวย ผู้ชายบางคนเลือกคบผู้หญิงคนนี้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้จะเสริมส่งในหน้าที่การงานในตำแหน่ง ผู้ชายคนนี้เลือกคบผู้หญิงคนนี้เพราะว่า ฐานะทางสังคมหน้าที่การงาน อันนี้คือคบเพราะเหตุผล แต่ถ้าคบด้วยหัวใจนะคะ จะไม่ได้มีส่วนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเลย เหมือนกับไปข้อที่หนึ่ง ชอบที่คุณเป็นคุณ ต่อให้คุณจะยากดีมีจนฐานะไม่ดี มีลูกติดสอยห้อยตามสี่ห้าหกคน เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วหลายรอบ I don't care ไม่ได้อยากรู้ ไม่ได้เอาส่วนนั้นมาพิจารณา แต่ชอบที่คุณเป็นคุณ หัวใจความรู้สึกบอกว่าคุณคือคนที่ใช่อ่ะ มันดูแบบ <sighs> คุ้นหน้าคุ้นตากัน เคยเห็นไหม เวลาคู่ที่แบบว่า เออ คนเนี้ย มันเหมือนมันคุ้นตา มันเหมือนมันเป็นคนพิเศษอะ มันเหมือนที่แบบเหมือนเราเคยรู้จักกันเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตอบไม่ถูกอะ อันนี้อะค่ะ คือสัญญาณของคู่แท้ ซึ่งเอาไปสังเกตดูนะคะ แล้วอย่าใช้คำนี้กับโค้ชชะเอมนะว่า ครูขาโค้ชขาคู่แท้ยังไม่เกิดค่ะ คู่ของหนูยังไม่มีหาไม่เจอหรือเธอไม่มี ถ้าใครใช้ศัพท์แบบนี้ให้กับตัวเองนะ เท่ากับการที่คุณโปรแกรมตัวเองไปแล้วนะคะว่า คู่แท้ฉันยังไม่เกิด จิตใต้สำนึกคุณจะรับทราบว่าอ๋อคู่เธอยังไม่เกิดนะ คู่เธอยังไม่มา คุณอย่าลืมนะคะ คู่แท้เนี่ย ที่จะมาเนี่ยคนคนหนึ่งแบบมีหลายคู่มาก เราไม่รู้เกิดมาในโลกใบนี้กี่ภพกี่ชาติแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ให้คุณดูไว้เลยว่าสัญญาณที่กล่าวมานี้อ่ะ มีใครที่เข้ามาในชีวิตแล้วมันตรงหรือมันคลิกบ้างไหมนะคะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะ คู่แท้ไม่ได้มีคนเดียวนะจ๊ะ ถึงแม้จะเลิกหย่าร้างกับสามีคนก่อนไป มันอาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วแบบว่าสุดท้ายอ่ะ คือมันสิ้นสุดกันที่ตรงนั้นน่ะ แต่คุณก็ต้องเดินหน้าต่อ โอเคไหมคะ move on ต่อไป โอเคนะคะ มาดาม ข้อที่สามค่ะ สัญญาณของคู่แท้ของคุณนะคะ สังเกตได้อีกข้อหนึ่งคือ เขาจะสม่ำเสมออยู่เคียงข้างคุณ ถึงแม้ว่าเวลาจะยาวนานแค่ไหน สังเกตเลย ปู่ย่าตายายตาทวดเราอะอยู่ด้วยกันมาเท่าไหร่ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี บางคนร้อยปีค่ะ สม่ำเสมอ ไม่เคยไปไหน ให้สังเกตผู้ชายที่เข้ามาหาเลยค่ะว่า คนนี้นะ สม่ำกับเสมอกับเราไหม คุยกับเราสม่ำเสมอไหม เวลาที่อยู่ด้วยกันแบบที่ใช้ชีวิตหรือว่าคบกันคุยกันเนี่ย มันแบบโอเคตลอดไหมอะค่ะ ซึ่งคนที่ไม่ใช่คู่แท้ของคุณ คนที่ไม่ได้จริงจังนะคะ โค้ชชะเอมจะบอกเลย คุยแป๊บปั๊บปุบปับ หนึ่ง สอง สาม เดือนก็หายต่อม หรือว่าพอคุณส่งข้อความไปอ่านแต่ว่าไม่ตอบก็หายต่อม หรือไม่ก็บล็อกคุณ หรือไม่ก็หายไปจากชีวิตคุณเลย ผู้ชายพวกนี้นะ อย่าไปเสียน้ำตาให้ ถ้าเสียไปแล้วก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ให้รู้เอาไว้เลยค่ะว่า ชีวิตคุณน่ะ จะเจอคนที่ดีมากกว่านี้ คนที่มั่งคั่งร่ำรวยและคู่ควรกับคุณมากกว่านี้ ทำไมเขาถึงให้คนนั้นออกไปอ่ะ เพราะว่ามันไม่คู่ควรกับคุณไง ชีวิตคุณจะเจอคนที่ดีกว่านี้ค่ะ ดังนั้นน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลหรือจิตใต้สำนึกของคุณ ก็เลยเอาดีดคนพวกนั้นน่ะออกไป เพื่อที่จะทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลา เพื่อที่จะทำให้คุณไม่ต้องเสียใจ ให้คุณได้ลงทุนเวลากับคนพวกนั้นให้น้อยที่สุด แล้วให้คุณเตรียมตัวเองให้พร้อม รอคนที่ใช่ของคุณ ยิ่งถ้าคุณอยากจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาให้เร็ววันเร็วที่สุดนะคะ โค้ชชะเอมแนะนำเลยหินหยกมงคล เมตตามหานิยมขั้นสูง หินนี้นะเป็นหินที่ ผ่านการปลุกเสกค่ะ จากพระอาจารย์ดัง หินนาคีนาคาเลยก็ว่าได้ อันนี้จะเพิ่มเสน่ห์ ต่อให้เขาจะอยู่ที่ไหนเนาะ เวลาที่คุณเข้าเว็บเดทหาคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ จะส่งแบบว่า เหมือนพลังอะทำให้คุณมีออร่า ทำให้คุณโดดเด่น แล้วก็ดึงดูดคนเข้ามาให้คุณ ดึงดูดเนื้อคู่ เร่งเข้ามาให้กับคุณ รวมถึงจิตใจที่แน่วแน่ของคุณที่ตั้งเอาไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าใครสนใจหินหยกมงคล อยากบูชาของมงคลไว้ดึงดูดความโชคดี ด้านเนื้อคู่ ด้านคู่ ถ้าใครเคยอาภัพแล้วไม่ประสบความสำเร็จสักที คุณควรที่จะเอาไปลอง โค้ชเอมใส่มาแล้วหลายปี ชีวิตปังปุริเย่ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักค่ะ ชีวิตแฮปปี้มีความสุข ดังนั้นเอมก็เลยอยากแบ่งปันให้คุณมีความสุขบ้างเช่นกัน สนใจทักไปที่ Facebook หาแฟนฝรั่งคนโสดต้องมีคู่ หรือดูข้างล่างนะคะ มันจะมีลิงก์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็แอดไปได้เลย ไลน์แอดนี่รู้สึกว่ามันจะ คือมันยังไม่ได้เลยค่ะทุกคน ยกเว้นใครที่เจอใน TikTok เนาะ แล้วก็เข้าไปกดลิงก์ที่ TikTok ไปได้อยู่เหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เจอแต่คนที่ดี แล้วก็เจอคู่ทางจิตวิญญาณของตัวเองได้เร็ว เจอเนื้อคู่ของทุกคนเร็ววันนะคะ ทุกคนถ้าคุณน่ะ ยังมีความปรารถนาที่อยากจะมีรัก หมายความว่าคุณยังมีโอกาสที่จะเจอรักที่ดีสูงมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าคุณให้สัจจะกับตัวเองว่า คุณไม่เจอคนรักสักที เหมือนกับการที่คุณโปรแกรมจิตใต้สำนึก คุณก็จะไม่เจอคนรัก เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า ฉันต้องเจอคนรักฉันแน่นอน คนรักฉันคือคนที่ดี และรอฉันอยู่ ดังนั้นฉันจะทำทุกวันให้มันมีพลัง ทำตัวเองให้พร้อม เมื่อเวลาที่เราเจอกัน เราจะได้เป็นของขวัญให้กันและกันค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ